สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ ทิวลี่ select chocolate mint นะครับกับชื่อภาษาไทยของเขานะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นเวเฟอร์สอดไส้กลิ่นช็อกโกแลตมิ้นท์เคลือบเกล็ดคุกกี้ช็อกโกแลตและช็อกโกแลต หลายช็อกโกแลตเหลือเกินนะจ๊ะเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมี แป้งสาลี นม ผลิตภัณฑ์จากนม เลซิตินจากถั่วเหลืองและธัญพืชที่มีส่วนประกอบของกลูเทนใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็เขียนด้วยนะครับว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดังนั้นของพวกนี้เรากินได้นะแต่ว่ากินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าแล้วในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่แปดกรัมนะจ๊ะมาดูที่ช็อกโกแลตมิ้นท์จะเป็นยังไงกันบ้างตึ๊ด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 นี่ อ่ะอย่างนี้นะครับนี่เทียบกับขนาด นี่นี่มีเสียงเขียวออกมาด้วยมีเสียงเขียวออกมาด้วยโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม อ่ะกินแล้วรีวิวรสชาติได้ครับเขาบอกก่อนว่า อันนี้ไม่ได้โจมตีนะแต่พูดตรงนะครับคือในเรื่องของช็อกโกแลตอ่ะที่เออนี่ราคาสิบบาทลืมบอกไป ดังนั้นนะครับเราคาดหวังนะครับคุณภาพราคาสิบบาทด้วยก็อย่างแรกนะครับในเรื่องของช็อกโกแลตนะครับก็ระวังนิดนึงนะจ๊ะมันละลายกับมือนะครับแล้วก็ในเรื่องของช็อกโกแลตถ้าเกิดเทียบกับราคาสิบบาทก็ถือให้ผ่านนะและในเรื่องของกลิ่นมิ้นท์นะครับเฮ้ยกลิ่นมิ้นท์ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีนะครับ แต่ รสชาติมิ้นท์มันออกมาน้อยไปหน่อยคือเวลาเรากัดเราเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยเขียวเขียวเยอะๆนะครับแล้วเราดูในส่วนตรงนี้นะครับก็เขียวเขียวเยอะๆนะครับก็พูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้โจมตีนะ มิ้นท์น้อยไปหน่อยอ่ะ กลิ่นก็ทำดี เพราะกลิ่นช็อกโกแลตที่ดี กลิ่นช็อกโกแลตดีรสชาติโอเคกลิ่นมิ้นท์ก็ทำได้ดีแต่เวลากัดกินเข้าไปอ่ะรสชาติมิ้นท์มันจะน้อยไปนิดนึงนะครับก็ ถ้าเทียบกับราคาสิบบาทก็ถือให้ว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็ให้รสชาติช็อกโกแลตนะครับที่ มีความค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึงและก็ไม่หวานที่พี่อันชอบคือตัวนี้ไม่หวานเกินไปนะครับหวานกำลังพอดีนะครับเอออาจจะเพราะมันน้ำใส่น้ำตาลน้อยด้วยมั้งในนี้น้ำตาลแปดกรัมนะครับแต่ว่า มิ้นท์น่ะถ้าเกิดทำรสชาติมิ้นท์ได้มันดีกว่านี้นิดนึงอ่ะเฮ้ยมันจะดีมากนะครับแต่เพราะกลิ่นคุณดีแล้วคือการเป็นว่ากลิ่นมิ้นท์นี่มันดีอ่ะเราก็คาดหวังไงว่ารสมิ้นท์ที่กัดไปออกมาจากเวเฟอร์มันออกมามากกว่านี้นะครับมันก็ แต่เทียบกับราคาถือว่าใช้ได้อะแล้วก็ต้องยอมรับนะครับ main หลักก็คือเขาคือเนี่ยช็อกโกแลตแต่ว่าเวลาเรากัดช็อกโกแลตเนี่ยแล้วเราเจอมิ้นท์แบบให้แบบรสชาติเย็นๆออกมาไงอันนี้มันก็เย็นมานิดเดียวนะครับยัง ยังไม่ได้เท่ากลิ่นอ่ะต้องยอมรับว่ากลิ่นก็ทำดีไงเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเจอรสชาติเข้มๆของช็อกโกแลตเฮ้ยเจอความเย็นของมิ้นท์แบบที่เราได้กลิ่นเนี่ยให้มันจะดีมากแต่ว่ากลิ่นเขาทำกลิ่นดีเกินไปครับแล้วก็รสชาติมิ้นท์ออกมานิดเดียวนะครับแต่ถ้าเทียบกับราคาสิบบาทถือว่าผ่านนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวจบกันรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ